Good evening, my student. สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ นักเรียน สบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกพูดแนะนำตนเองนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้พูดแนะนำตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นประโยคง่ายๆ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะมีประโยคทั้งหมด 6 ประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันก่อนค่ะ Hello, I am Räweewän ในประโยคที่ 1 นะคะ เป็นการพูดแนะนำตัวเองนะคะ โดยเราจะบอกชื่อจริงของเรานะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้คุณครูพูดไปว่า Hello, I am Räweewän นั่นแปลว่า สวัสดี ฉันชื่อ Räweewän นะคะ นักเรียนก็ต้องบอกชื่อจริงของนักเรียนนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บนะคะ สีแดงนั้นจะเป็นชื่อจริงของนักเรียนนะคะ ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ My nickname is กุ๊กไก่ My nickname is กุ๊กไก่ สำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องบอกชื่อเล่นของนักเรียนลงไปในประโยคที่ 2 นะคะ ต่อไปประโยคที่ 3 ค่ะ I'm studying at เรณูวิทยาคาร School. I'm studying at เรณูวิทยาคาร School. ในประโยคที่ 3 นะคะ จะเป็นการบอกว่าเราเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งก็คือโรงเรียนเรณูวิทยาคารนั่นเองนะคะ ประโยคที่ 4 ค่ะ I'm studying in ประถมวัน I'm studying in ประถมวัน ในประโยคที่ 4 นะคะ เราก็จะบอกว่าเราเรียนอยู่ในชั้นไหนนะคะ ซึ่งก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ประโยคที่ 5 ค่ะ I live in เรณูนคร I live in เรณูนคร ประโยคที่ 5 นะคะ เป็นการบอกว่าเราอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งในนี้คุณครูก็จะขอกำหนดเป็นเรณูนครเหมือนกันหมดเลยนะคะ ประโยคที่ 6 ค่ะ Nice to meet you. Nice to meet you. แปลว่า ยินดีที่ได้พบกันนะคะ หรือว่ายินดีที่ได้รู้จักก็ได้นะคะ ทั้ง 6 ประโยคนี้นะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆนะคะ ลองไปฝึกพูดดูนะคะ ถ้าใครพูดได้คล่องแล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ หรือถ้าใครยังพูดไม่คล่องก็สามารถที่จะเอาสมุดขึ้นมาอ่าน แล้วอัดคลิปไปด้วยก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาฝึกพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Hello, I am Räweewän. My nickname is กุ๊กไก่ I'm studying at เรณูวิทยาคาร School.
I'm studying in ประถมวัน I live in เรณูนคร Nice to meet you. เป็นไงบ้างคะนักเรียน พอจะพูดได้แล้วใช่ไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะฝึกพูดแนะนำตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆไปฝึกพูดด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ